อยู่กับคุณลิกาชัยนะคะ แล้วก็
เซ็ต คนกลับ
วายสั่งไม่ได้
เอากลับไปปล่อยโรงเรียนเถอะไป
สิบสิบนะคะ
อ้าวไม่ต่างเลย
ช่วยโฟกัสหน่อยนะคะเขาแต่งตัวให้เข้ากับสายชุดน้อง พี่รัฐเรียกดิรัฐเรียกเรียก
นาตาชา นาตาชาเอาข้าวที่กูซื้อให้คืนมา
เดี๋ยวเตียง
แต่เขาคงไม่รู้นะว่าเราพาตัวนี้เราพาพันธุ์อะไรมา
อันนี้อันนี้คือเตียงเตียงสำหรับ
ทำไมหนูชอบเตียงเหรอลูกฮะหนูเป็นคนปะเนี่ย
ชอบค่ะ น่ารัก มากสมอง อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยว
กินหนมกินหนมกินหนม
อ้าว
กลับไปเจอเจอเจอกันที่วัด
กินนม สวัสดีค่ะ Piglet and Twins วันนี้นะคะ เราอยู่กับคุณลิกาชัยนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะคือจริงๆแล้วนาตาชาเขาอยู่โรงเรียนประจำอยู่ค่ะตอนนี้ คือพาไปฝึกใช่เพราะน้องเป็นคนแบบขี้กลัวอะไรอย่างงี้แต่ตอนนี้น้องใกล้จบแล้ว
ใกล้จบแล้ว
แล้วก็ขออนุญาตคุณครูแล้วนะคะ ว่าจะพาน้องมาเที่ยวนะคะ เราตอนนี้อยู่ที่คิมตันมาลัยก็คือเป็นโรงแรมที่เป็น Pet friendly แล้วก็มีโซนหลายๆโซนที่ให้น้องหมาสามารถแบบอยู่ได้ แล้วก็มีห้องพักที่น้องอยู่ได้นะคะเลยพาน้องมาเดินบริเวณนี้ก่อน
เซ็ต คนกลับ
วายสั่งไม่ได้
เอากลับไปปล่อยโรงเรียนเถอะไป
สั่งไม่เป็นเอง มานาชาชอบเขาหน่อยไหมสิสิ นะคะ สิ
อ้าวไม่ต่างเลย เรียบร้อย
โอเคสิ
สเตท
แต่หน้าลอยแล้วนะ
พอแล้วครับหมดแล้วครับสำหรับรายการวันนี้มีแค่นี้แล้วครับ
นี่คือสิ่งที่ทำได้นี่สิ่งที่ทำได้ไม่เดี๋ยวเรารอแบบรอเช็คอินระหว่างนี้เดี๋ยวเราขอพาน้องแบบเดินสำรวจก่อนนะคะทุกคน
ครับผม
ไป นี่เขาแต่งตัวให้เข้ากับสายด้วย ช่วยโฟกัสหน่อยนะคะเขาแต่งตัวให้เข้ากับสายชุดน้อง ปล่อยปล่อย
TikTok ที่เขาทำแบบว่าจับเชือกไว้ยืนข้างๆกันแล้วปล่อยอ่ะแล้ววิ่งแยกกันสองข้างอยากรู้ว่าจะวิ่งจะวิ่งไปหาใคร
แล้วให้หมาเลือกเหรอ กลัวมันจะวิ่งไป
ชาแบบนี้
มันจะไม่วิ่งไปไหนเลยมันจะวิ่งไปนู่นเนี่ย
ปล่อยสักสามครั้งดูซิว่าจะวิ่งไปหาใคร
โอเคเน่
โอเค
ไม่ไปไหนเลย
เอออยู่ประมาณสามวิ
เออ
นาชาอีกรอบอีกรอบอ่ะนาชามา เต้เต้ เต้ เต้ เต้
อ่ะโอเค
นี่เริ่มยัง
โอเค
เริ่มยังเนี่ย ทำไมดูเหมือนแพ้เนี่ยยังไม่เริ่มวะ
เลือกเลย
เอาเหรอ
พี่รัฐเรียกดิรัฐเรียกเรียก
นาตาชา นาตาชา
เรียกใหม่เรียกใหม่
นาตาชา
เรียกเร็ว
นาตาชา นาตาชา เอาข้าวที่กูซื้อให้คืนมา
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่น้องสามารถออกมานั่งได้เหมือนกัน แล้วเราก็มีอาหารเครื่องดื่มที่สามารถสั่งได้ แล้วก็มีเป็นเหมือนอาหารให้น้อง ทางโรงแรมมีเหมือนเป็นไอติมนะ เราก็เลยลองสั่งไอศครีมรสคาโบนาร่าให้น้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรออาหารแป๊บ ไอติมน้องมาแล้วนะคะ น่ากินมากเลย
ไงโลกเป็นไง
ว้าวอุ้ยแค่ยังไม่เปิดก็น่ากินแล้วใช่ไหมนาชาน่ากิน นี่ นี่ คนก็อยากกินนะ
ให้กล้องดูก่อนลูก
อ่ะ อ่ะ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 โอ้โหเย็นใช่ไหมนาชาโอ้ เดี๋ยวเลยจับเนี้ยแล้ว
นี่ไง
Egg yolk cheese parsley carbonara gelato น่ากินเหรอ อยากลองชิมจังเลยอะนะ ขอชิมนิดนึงได้ปะ อืม
จืดๆใช่ป่ะไม่ใส่น้ำตาล
ไม่จืด โน ไม่จืด อร่อยว่ะ
ก็คือคนก็กินได้เหมือนกันเพราะอร่อย
คือจริงๆเลยจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ อาหารหมาหรือขนมหมาหลายๆอย่างอ่ะ คนกินได้นะ มันจะเหมือนกลิ่น มันจะเหมือนเค็ม แต่พอกินเข้าไปจริงๆแล้วมันจะไม่ได้เค็มอย่างที่เราได้กลิ่นนะ แต่นี้ใช้ได้เลยเนี่ย อันนี้อร่อยนะเนี่ยนาตาชา สั่งสักยี่สิบถ้วยกลับบ้าน
เช็ดปากเช็ดปาก
อะไร
อ๋อโทษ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 
ค่ะ เดี๋ยวก็ปล่อยให้น้องเพลิดเพลินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องนะคะ เพราะว่าห้องที่นี่ก็คือหมาสามารถเข้าพักได้ด้วย เราก็ยังไม่เห็นนะคะว่าห้องหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวให้น้องธนาชาไปพาทัวร์ โอเค ระหว่างนี้นะคะ เราจะทำการถ่ายรูปนิดหน่อยนะคะ ไหนๆเราก็มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ฤทธิ์ต้องถ่ายรูปให้เนย แล้วเนยจะถ่ายรูปให้พี่ฤทธิ์นะคะ แล้วก็เนยพนันได้เลยว่าเนยถ่ายรูปพี่ฤทธิ์กับนาตาชาได้ออกมาดีมากกว่านะคะ
เท่าไหร่ดีวะ
ฮะ เท่าไหร่ห้าร้อยไหม
โอ้เสียเวลาเล่นพนันดีกว่าถ้าถ่ายแย่กว่านี้ไปเรียนแทนนาตาชาคอร์สหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยให้คนที่ดูเป็นคนตัดสินละกันเม้นมาค่ะว่ารูปใครดีกว่ากันนะคะ รูปละห้าร้อยนะ รูปละห้าร้อย โอเค ปึ๊บหาที่นี่อึดชาชาเซ็ตเซ็ตเซ็ตโอเค ไหนสวยนะ
หนึ่งสอง
ไอ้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 
นาตาชา sit sit
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งสองนาตาชา
ไหนดูก่อน
มันย้อนแสงอะ
เดี๋ยวปรับแสงก่อนเจอตรงไหน หายที่รักไงที่รักกับนาตาชา
หามุมก่อน นะ หนึ่งสองนาตาชา
ฉันมองกล้องเร็ว ไม่ใช่หรอ เอาไปเอาตรงนี้นะ ถ่ายให้
ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะนี่มา ตรงนี้เราตรงนี้ปึ๊บ
ได้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยรูป เอ้ยแต่ได้เว้ยนี่ดู
โอ้ยเขาดีกว่าเยอะ
โอ้เขาถ่ายสวยกว่าเหอะ เดี๋ยวเขาจะไปจูงน้องมา
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นไงนั่นไง
พอนะ
มา
หนึ่งสองสามได้ ได้ลูกถูกใจแล้วโอเค เอาเปล่าเอาเปล่า
เดี๋ยวเขาไปปล่อยดีกว่าให้มัน
แล้ววิ่งปล่อยเลย
นาตาชา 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 I love you เก่งมากนาตาชาเย้ได้รูปแล้วเออ my god เหนื่อย
คิดว่าใครจะชนะครับ
ล้างไม่ดีแล้ววะ
ฉัน ฉันสิชนะ
เดี๋ยวก็รู้
รูปละห้าร้อยนะทุกคนอย่าลืมไปเราไปเข้าห้องกันเช็คอินได้แล้ว
เออ
นาตาชามา ไป
เอ๊ถึงห้องแล้ว
เปิดประตู เปิดประตู
เออเปิดไงวะ
อ้าว
เอ๊ไป เอาลูกไป
โอ้โห
มีเตียงมีผ้าปูมีขนมให้ด้วย
นี่พุ่งไปหน้าต่างก่อนเลย ชมวิวชมวิวอุ๊ยมีขนมด้วยนั่นขนมนันชาหรือเปล่าไหนดูดิ
ใช่มีเตียงให้ด้วย
เดี๋ยวเตียง
แต่เขาคงไม่รู้นะว่าเราพาตัวนี้เราพาพันธุ์อะไรมา
อันนี้อันนี้คือเตียงเตียงสำหรับเตียงสำหรับแบบว่า
นั่งเตียงสำหรับนั่ง
เตียงสำหรับนั่ง นันชานี่เตียงนอนหนูไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานอนด้วยกัน
นี่เดินอะไรช่างมา
จะไปดูดิ
กินขนมกินขนมกินขนม
อ้าว
กลับไปเจอเจอเจอกันที่วัดไปอยู่กับหลวงพ่อเลยลูก
กินขนม น่า นี่นี่นาตาชา ได้นะได้ใช่ไหมถอดถอดนี้ออกก่อนมาเร็ว สำรวจโลกนาตาชาสำรวจโลก ไปไหนดี
โรงแรมนี้ก็ดีนะ
เออ เนี่ยนาตาชาดูโซฟานี่ดิ ดู โอเค นี่แหละเตียงนอนหนู
โซฟาทุกชิ้นในโลกของหนูชอบโซฟา
เป็นเจ้าหญิงโซฟา โอเค
นั่นไง
โอเค
ฉี่นะลูกอย่าฉี่นะ
โอเค
ทำไมหนูชอบเตียงเหรอลูกฮะหนูเป็นคนปะเนี่ย
ชอบค่ะหนูชอบหนูชอบมากเลยค่ะ happy หนูจะ happy หนูจะ happy
เอาละเอาละเชือกติดละ
เหมือนพอคนน้อยๆน้องจะชอบเล่นมากกว่าอย่างเงี้ยป่ะครับ
ใช่
อืมรู้สึกเป็นแบบ private zone มากกว่า
ใช่คือนาตาชาจริงๆแล้วอ่ะมันชอบเล่นเหมือนกันนะแต่ว่าจะชอบเล่นในที่ที่เหมือนแบบเวลาอยู่ในบ้านเวลาอยู่ในที่ที่คนน้อย
เป็น safe safe zone
safe zone อยู่ในห้องของตัวเองไม่มีใครเยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบร่าเริงมาก กางหูนาชากางปีกกุ้งยังยังปี รัก รักเขากันนาตาชาให้ไหม
หนึ่งสองนาตาชา นาชา นาตาชาหนึ่งสองสาม
น่ารัก มากสบายอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
นาชามากินขนมมานาชามาลูกมา
ไป ไปไป
ไปโดดลงมาเองมาลงมาเองลูกไป
เออ เป็นไงดูร่าเริงไหมอยู่ในห้อง happy เวอร์
นี่มาลูกมากินขนม
ไหนหนมที่เขาให้มา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ค่ะอะไรอ่ะ หนูเห็นอะไรลูกดีๆนะไม่เอานะลูกนะ เออ
โอ้ ถอนหายใจ
ประมาณแบบมึงถ่ายได้ตั้งไหนกูจะนอน
ใคร ใครต้องถอนหายใจ
สภาพถ้าเป็นหัวพี่แยมคิดดู
เดี๋ยว แล้ว อ่าตอนนี้ก็คือราชินีจะต้อง
ทำการพักผ่อนถึงเวลาพักผ่อนแล้ว
ทำการพักผ่อนนะคะราชินีจะพักผ่อนแล้วดิฉันก็จะพักผ่อนกันค่ะเพราะร้อนนะคะ
ก็โรงแรมคิมตันดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ดีคือจริงๆเราก็หาโรงแรมที่แบบว่าให้หมาเข้ามาพักอยู่ด้วยมันก็ยังมีน้อยนะใน
เออ อืม ใช่
ในบ้านเราอะแล้วที่นี่ก็คือเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่เป็น Pet friendly ที่โอเคมากๆแล้วก็ต้อนรับแล้วพนักงานทุกคนก็คือแบบมีความใส่ใจเอาแบบน้ำให้หมาไหมหรืออะไรอย่างนี้
อืมมีอาหารมี snack
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ อย่าลืมด้วยนะ คอมเมนต์มาด้วยนะว่ารูปใครดีกว่ากัน
เออ
เราจะเอากี่รูป
รูปเดียวเลย
วัดเลยใช่ไหม
อ่าให้สามรูปมาให้สามรูปคนละสามรูปอ่าสามรูป
อ่ะสามรูปคนละสามรูป รูปละห้าร้อยนะ วัดกันเลยรูปต่อรูป ถ้าเกิดว่าพี่ฤทธิ์แพ้ พี่จะต้องจ่ายให้เนย รูปละห้าร้อย
เมื่อกี้เลือกรูปเดียวก็ดีอยู่แล้ว
นะพันห้าเองนิดหน่อย
เออ
แล้วถ้าพี่เนยแพ้อะ
เดียว เนยแพ้ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
คูณสองสามพันไป
ไม่ถือถือว่าแบบเออแพ้ก็ได้จ่ายก็ได้
ถือว่าอะไร
ไม่นาชา
อุ้ยกระโดดกันเลยเหรอ
นาชากิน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 ข้าวแล้วพ่อโอเคบาย
กูซื้อมึงหรือมึงซื้อกูมาเลี้ยง เริ่มงงแล้ว มีอะไรรับใช้อีกไหมครับคุณผู้หญิง ธนาชามากินข้าวลูกมากินข้าวมา กินข้าวมามาเลยจะฉี่ให้เราไง ไม่พอใจอีกเหรอ
นี่มันกัดกันอ่ะ หนูกลัวโดนลูกหลงอ่ะอ้าว
นามิ
นี่
นามินามิไม่พอใจอะไร
ใจเย็นใจเย็น
นาชาอยากกินขนม
นาตาชา
นามิ
ก็เคยเจอกันแล้วนี่
เอาเอา
นามิมันไม่ชอบกันหรอ
นามินาชาเข้ามานาชามานาชามา
เขาจะเล่นหรือเขาจะอะไรสรุป นี่แค่เนี้ย